สวัสดีค่ะ พบกับน้องโบวี่อีกแล้วนะคะ ในรายการคุณลุงกะปิกับเด็กช่างคุย แล้ววันนี้น้องโบวี่ก็ได้รับบทเป็นเด็กช่างคุยค่ะ น้องโบวี่ขอเวลาแค่2
Yeah.
นาทีเริ่มค่ะ ในประเทศไทยเราเนี่ยก็เป็นประเทศที่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงดงามนั้นมีความหลากหลายแถมยังเป็นที่น่าประทับใจของทั้งคนไทยและคนต่างชาติด้วยค่ะ แต่วันนี้น้องโบวี่ก็มี 10 สถานที่ท่องเที่ยวในไทยที่สวยงดงามและเป็นดวงใจของทุกคนและนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ
Okay.
อันดับหนึ่งเลยนะคะก็คือ ภูกระดึง อันดับ2ดอยอินทนนท์ อันดับ3ดอยตุง อันดับ4น้ำตกทีลอซู อันดับที่5ดอยอ่างขาง อันดับที่6หมู่เกาะพีพี อันดับที่7เกาะช้าง
Yeah.
อันดับที่8เขาใหญ่ อันดับที่9ภูชีฟ้า และอันดับที่10ปายค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ต้องไปให้ได้ทุกที่เลยนะคะ
Yeah.
ไทยเที่ยวไทยเงินหมุนเวียนในประเทศช่วยเศรษฐกิจไทยกันนะคะสำหรับวันนี้เวลาของน้องโบวี่ก็ไล่หมดลงแล้วน้องโบวี่ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ใจมันสงสัย เรามาถึงจุดนี้ได้ไง จุดที่เพ้อถึงใครบางคน ก็ไม่รู้เหตุผลสับสนเหลือเกินหัวใจ เรามาถึงจุดนี้ได้ไง จุดที่ตัวเราเองก็สงสัย อยากจะพิมพ์ส่งข้อความในไลน์ว่า I miss you เรามาถึงจุดนี้ได้ไง จุดที่เพ้อถึงใครบางคน ก็ไม่รู้เหตุผลสับสนเหลือเกินหัวใจ